อืมก็เลยอั่น คันบ่นั่นเดี๋ยวสิเอาไปฝากไว้ให้ดอกคันได้เขาเมียคันบ่ได้ไปก็มื้อรุ่นเอออยู่ในป่านี่แหละ คันบ่ซั่นก็มื้อรุ่นจั่งเอาก็ได้คันบ่ได้เข้าไปว่า
บ่มาบ่แม่
เออเออเอาเอาซั่นละ
พี่ปานรดน้ำด้วยสายยางทำไมได้รดน้ำด้วยสายยาง
ได้เว้า ใส่น้ำปุ๋ยใส่น้ำปุ๋ยท่านประธาน
ฮะ ทำไมไม่ทำน้ำหยดเหมือนเพื่อน
อันนี้เป็นน้ำปุ๋ยนะ
บ่บ่มัก
<laughs>
บ่มักบ่ได้คนไป
นี่คนรดคนรดมือนี่เห็นทุกหลุมเลยนะเนี่ย เห็นทุกต้นเลยนะนี่ใช่ไหม เนี่ยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
เดี๋ยวคนนี้ก็มันใส่แล้ว
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะไอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อืม
ถ้าใส่แล้วต้องรีบพ่นอีกเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะบ่ถูก
นี่ นี่สูตรประธานต้นฉบับเลยใช่ไหมเนี่ย
ถูกค่ะ
ปลูกรุ่นสองเป็นไงอ้ายง่ายขึ้นไหม
ง่ายง่าย
โอ้นี่รุ่นแรกนะรุ่นแรก รุ่นแรกนะคะ พี่น้องดอกมาแล้วค่ะ ดอกมานะคะ ดอกมาอลังการงานสร้างมากเลยค่ะ นะคะ ดอกมานะคะ แอบนับแล้วเมื่อกี้ <laughs> อย่างน้อยนะ ยังไม่บานยังไม่อะไรเห็นแล้วค่ะห้าสิบช่อแล้ว อ่าห้าสิบอันแล้วค่ะห้าสิบอันแล้วนะคะ ดอกมาแล้วนะคะ นี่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 ที่เห็นดำๆที่ใบเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ใช่โรคนะคะ เนี่ยคือพี่ปานนะคะ ใส่การละลายปุ๋ยนะคะ แล้วก็ฉีดเพราะว่าช่อดอกมาแล้วนะคะ ก็เลยให้ฉีดป้องกันแมลง แล้วก็ ตัวตัวปุ๋ยมีมีสารที่จะช่วยในเรื่องของการจับดอกนะคะ คือกลุ่มแคลเซียมโบรอน แล้วก็ฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนไข่นี่อยู่ในในตัวนั้นที่เราใส่ผสมลงมาให้แล้ว เนี่ยเราเลยต้องเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงไงคะ เนื่องจากว่าเราทำมันได้มากกว่าคำว่าปุ๋ยนะคะ คือปุ๋ยเนี่ยเวลาเราใช้บางคนก็จะเป็นสูตรสูตรนี้สูตรนั้นสูตรนั้นก็คือซื้อไม่จบนะคะ แต่เราสามารถทำให้ปุ๋ยอินทรีย์เกษตรโลกใหม่เนี่ยมันครบจบหมดได้นะคะ โดยที่ว่า ใช้ชนิดเดียวนะคะ ถ้าใส่ระบบรากก็คือบำรุงต้นกันเชื้อรานะคะ เป็นธาตุอาหารหลักที่มีครบ เพราะเราขึ้นทะเบียนปุ๋ย ถ้าไม่มีธาตุอาหารหลักครบก็ขึ้นขึ้นทะเบียนปุ๋ยไม่ได้นะคะ แล้วเราก็ใช้สูตรการละลายเพื่อทำให้จุลินทรีย์แตกตัวนะคะ และก็ยังสามารถใช้น้ำปุ๋ยที่ละลายเนี่ยนะคะ ฉีดป้องกันแมลงนะคะ ป้องกันการขยายพันธุ์นะคะโดนไข่นี่ฟอแน่นอนค่ะ ออกลูกขยายพันธุ์ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นปุ๋ยหนึ่งกระสอบนะคะหนึ่งกิโลนี่คือสามารถที่จะเป็นครบหมดจบทุกเรื่องนะคะ เนี่ยนะคะ นี่คือช่อดอกที่มาแล้วนะคะ นี่คือช่อดอกที่มาแล้วนะคะ อายุต้นสามเดือนกว่านะคะ จะเข้าสี่เดือนนะคะ อ่าเอ้ยไม่เต็มมากนะคะสามเดือนนะคะนี่เนี่ยคือช่อดอกที่มาแล้วนะคะ นี่นี่นี่คือสิ่งที่เราให้ละลายปุ๋ยอีกรอบแล้วก็ฉีดนะคะ สวนนี้นะคะเป็นสวนที่เรา ใช้เป็นต้นแบบในการเป็นศูนย์เรียนรู้ในอนาคตนะคะ จากหนึ่งไร่นะคะ ตอนนี้ไปแล้วนะคะสามไร่กว่าๆแล้วนะคะ จะสี่ไร่แล้วนะคะ นี่คือศูนย์เรียนรู้ที่จะเกิดขึ้นในอำเภอบ้านผือด้วยนะคะ โซน ตำบลคำบงนะคะ เนี่ย แล้วก็สังเกตนะคะทรงต้นนะคะทรงต้นเนี่ยนะคะตั้งแต่ต้นฉบับ นะคะของการขุดหลุมปลูกนะคะไม่ใช้เคมีเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยนะคะโดยพื้นฐานแล้วต้องชื่นชมพี่ปานกับพี่แหม่มด้วยค่ะว่าเขาเป็นคนก็ไม่ค่อยแตะเคมีอยู่แล้วนะคะทำมันสำปะหลังก็ไม่แตะนะคะพอมาปลูกมะเขือพวงดูนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือโคนต้นนี้คือโล่งเลยนะคะไม่มีอะไรเลยนะใช้ความเป็นธรรมชาตินะคะปลูกดูแลแบบให้เขามีความต้านทานด้วยตัวเขาเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะสองก็คือใช้ระบบอินทรีย์นะคะชุดปลูกที่มอบให้นะคะแล้วก็มาขยายแตกยอดด้วยตัวสูตรเม็ดนะคะ ขึ้นมาเป็นการดึงยอดนะคะแตกแขนงแล้วก็เตรียมเอาช่อดอกนะคะนี่ก็ถือว่า เป็นต้นฉบับนะคะที่ค่อนข้างจะเข้าเข้าเข้าเรียนรู้กับกับทางโรงงานนะคะตามบริษัทค่อนข้างจะสม่ำเสมอ นะคะก็อันนี้นะคะถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะเห็นของจริงเรียนรู้จริงได้ค่ะกับกับสวนพี่ปานนะคะที่สำคัญนะคะ <laughs> ทั้งหมดนี้ค่ะรดด้วยตัวเองค่ะรดด้วยสายยางไม่ใช้ระบบน้ำหยดเลยเหตุผลของพี่ปานคือได้ดูแลมันอย่างทั่วถึงด้วยการรดด้วยมือเราเห็นความชุ่มชื่นชัดเจนใช่ไหมพี่ปาน
ใช่
เออมันมันถ้ารดน้ำหยดเราไม่รู้ว่ามันถึงไหมใช่ไหม
ไม่รู้แล้วรากมันจะไปถึงไหน
ใช่ไหม
เพราะมันชุ่มเฉพาะที่
เออ
ใช่ไหมล่ะไอ้นี่ไอ้นี่เราลด สังเกตหลุมนี้ไหม
ค่ะ
เนี่ยถ้ามันชุ่มมารากก็จะมานี่ไหมรากจะแตกเร็วไง
อ่าแต่ถ้าน้ำหยดมันก็อยู่แค่ตรงโคนนะนะ
เออในความคิดผมนะ
อืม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 
แต่ความจริงไม่รู้เป็นยังไง
นี่ขยายหลุมแล้วขยายหลุมใหญ่แล้วนะ เตรียมรองรับหมดแล้วค่ะเนี่ยโอ้โหเราลุ้นกันต้นสามโลนะคะขั้นต่ำเลยนะคะต้นสามโลนะคะแล้วก็มาลุ้นอีกว่าต้นสวนนี้นะคะสูงสุดน่าจะได้ห้าโลหกโลเลย นะคะมาแล้วค่ะแขนงโอ้โหดูใบนะคะ แขนงนะคะดูใบนะคะ เยี่ยมยอดมากค่ะนี่คือการเอาใจใส่ดูแลพืชทุกชนิดค่ะคนปลูกอย่ามองแค่ว่าพืชง่ายคนปลูกอย่ามองแค่ว่าใครจะมาดูแลให้ฉันหรือคำตอบหรือคำแนะนำเชื่อไหมคะว่าถึงจะแนะนำยังไงคำตอบจะมีมากมายในการทำหรือทฤษฎีเนี่ยมันก็สู้การปฏิบัติและมีวินัยไม่ได้นะคะจะได้ข้อมูลมาว่าพืชนี้ต้องทำแบบนี้ทักษะแบบนั้นแบบนั้นถ้าคุณรับข้อมูลมาแล้วไม่ลงมือปฏิบัติก็เท่านั้นเองนะคะฉะนั้นการเรียนรู้ทุกช่องทางของระบบนะคะอของบริษัทเราก็จะมีช่องทางในเรื่องของช่อง YouTube ด้วยกลุ่มด้วยนะคะแล้วก็ปัญหาพืชเนี่ยเราจะ แนะนำนะคะสวนทุกสวนเนี่ยนะคะเอาเอาต้นที่มีปัญหานะคะลงระบบกลุ่มเรียนรู้ร่วมกันก่อนนะคะโดยที่ไม่ต้องรอนะคะให้ทางเจ้าหน้าที่หรือนะคะบริษัทลงไปดูแลถึงที่เพราะว่าบางครั้งพื้นที่อยู่ไกลไปไม่ถึงโลกไปแล้วนะคะการเรียนรู้ด้วยระบบ ไอ ที หรืออินเทอร์เน็ตนะคะก็จะสามารถช่วยพี่น้องได้นะคะถึงแม้เป็นการเรียนรู้ที่ตรงถ้าไม่นำมาปฏิบัติก็เท่านั้นนะคะฉะนั้นวินัยของสวนสำคัญมากค่ะถ้าวันนี้เราเลือกแล้วว่ามะเขือพวงคือหนึ่งอาชีพของการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับตนเองนะคะแล้วมันก็เป็นพืชรายเดือนด้วยนะคะเดือนละสองรอบนะฉะนั้นเมื่อปลูกแล้วนะคะเราก็ขอให้ทุกสวนมีวินัยและมีกำลังใจค่ะในการที่จะ ทำให้สำเร็จเหมือนสวนพี่แหม่มกับพี่พี่ปานนะคะซึ่งทั้งสองท่านเวลา ในการทำเนี่ย ไม่ได้ทั้งวันด้วยนะคะ คือบางครั้งมาทำกลางคืนนะคะเพราะว่าด้วยมีงานอื่นด้วยนะคะทั้งมันทั้งอะไรก็ก็ใช่นะคะแต่สิ่งที่เราเห็นการแบ่งเวลาแล้วก็ความรับผิดชอบนะคะวินัยก็คือเป็นสิ่งที่เราเห็นสวนนี้มาตลอดเลยนะคะประธานเองก็ลงพื้นที่นะคะอย่างน้อยคือเดือนละครั้งอ่ะนะคะในการมาติดตามนะคะแล้วก็ทุกกลุ่มค่ะถ้าต้องการให้โรงงานหรือใครเจ้าหน้าที่หรือใครก็ตามนะคะที่รับผิดชอบเนี่ยนะคะลงไปเยี่ยมเนี่ยสามารถทำได้นะคะด้วยการเจาะจงพื้นที่อย่างชัดเจนนะคะว่าเจอกันที่ไหนตารางเวลาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ให้มารวมเป็นกลุ่มแล้วเราก็ลงในแปลงที่สามารถเดินทางได้สะดวกเพื่อจะสอนทีเดียวแล้วทุกคนเอากลับไปทำนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะแจ้งมาได้นะคะเราจะได้หาเวลาว่างที่ตรงกันนะคะแต่เราจะไม่สามารถไปได้ถ้าไปแล้วไม่มีใครมานะคะเราก็จะไปรอแล้วก็เสียเวลากันนะคะอันนี้จะก็ก็จะไม่เกิดขึ้นกับการนัดหมายนะคะแต่ถ้านัดหมายชัดเจนแล้วอ่ะไป อ่ะทุกคนพร้อมไม่พร้อมก็ก็ก็คือให้แจ้งกันอย่างชัดเจนนะคะอ่าแล้วก็ต่อไปนี้นะคะเดือนมกราคมนะคะไปมาปลายเดือนนะคะปีหกแปดนะคะออฟฟิศบ้านผือจะเปิดรองรับนะคะให้กับพี่น้องในการเรียนรู้ร่วมกันนะคะเป็นกลุ่มเป็นตำบลนะคะเป็นอำเภอใครมาใครว่างก็มาเรียนรู้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่า สมาชิกเริ่มเยอะเราก็จะ เอื้ออำนวยความสะดวกให้ด้วยการเปิดสำนักงานนะคะสาขาเพื่อที่จะให้พี่น้องนะคะสามารถมาเรียนรู้นะคะโดยที่ นัดกันเป็นโซนๆวันนี้อยากรู้เรื่องอะไรมายาฆ่าหญ้ายาฆ่าหนอนนะคะทักษะการดูแลต่างๆนะคะทุกพืชเรื่องของเกษตรเราพร้อมที่จะให้การดูแลพี่น้องนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มมะเขือพวงของเรานะคะก็พบปะพูดคุยวันนี้นะคะมาเยี่ยมสวนพี่แหม่มนะคะกับพี่ปานก็ถือว่าเป็นสวนต้นแบบได้ค่ะสอนและถ่ายทอดได้แล้วนะคะเพราะวิชาถ่ายทอดให้หมดแล้ว <laughs> นะคะก็เดี๋ยวเจอพี่ๆเขานะคะโซนโซนโซนใกล้เคียงก็น่าจะเป็นสิ่งที่พี่ๆเขาสามารถไปดูแลแนะนำได้นะคะ วันนี้พบปะกันค่ะ